สวัสดีค่ะต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องรถยนต์มือสองภาคใต้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมรถยนต์มือสอง สภาพดีๆ ราคาไม่แพงกันค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งการติดตามนั้นจะทำให้มีกำลังใจที่จะนำคลิปดีๆ แบบนี้นะคะ มานำเสนอทุกๆวันค่ะ คันนี้เป็น Toyota Hilux Hero เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี เครื่องดีเซล ขายในราคา สามหมื่นแปดพัน บาทค่ะ รถสวยพร้อมใช้งาน เครื่องเกียร์ดี ไม่ไอไม่ดัน ช่วงล่างดี ไม่ผุไม่ดาม ไม่เป็นสนิม ภายในสะอาดแอร์เย็นๆ ระบบไฟติดครบทุกดวง ภายนอกสีสันตามการใช้งานค่ะ ขายตามสภาพ เหมาะสำหรับเข้าไร่เข้าสวน บรรทุกสิ่งของค้าขายได้ทุกอย่าง รถทนทานดูแลรักษาง่าย ซื้อไปขับใช้งานได้เลยค่ะ ไม่ต้องซ่อม เล่มชุดโอนพร้อมภาษีค่ะ ต่อได้ค่ะ สนใจมีบริการส่ง รถอยู่เกาะคาจังหวัดลำปางค่ะ โทร ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หก สอง หก สาม เจ็ด สี่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ